การสาธยายธรรมผู้เจ้าบัญญัติไว้นี่ออกมาให้สาธยายธรรมเหตุผลผู้เจ้ามีหมดนะเพื่ออะไรพระสูตรที่หนึ่งเพื่อความตั้งมั่นของพระสัตธรรมเป็นทมเครื่องให้ถึงวิมุตเป็นอาหารของความเป็นผู้สูตรเป็นองค์ประกอบของการเป็นบริษัทที่เลศทําให้ไม่เป็นมนทินเป็นบริการของจิตเพื่อความไม่มีเวรไม่เบียดเบียนเป็นเหตุให้รักความง่วงได้นี่คือเหตุผลของการสาธยายธรรมแต่สาธยายธรรมที่ถูกต้องคืออะไร หนึ่งต้องสวดคำผู้เจ้าสองต้องเข้าใจเกิดปิติเกิดความสุขจิตตั้งมั่นทุกวันนี้สวดคําผู้เจ้าไหมไม่ได้ตรวจเลยสวดคําที่คนแต่งขึ้นเกือบทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นคําถามต่อไปผู้เจ้าสวดอะไรเราควรสวดอะไรผู้เจ้าสวดมีใครรู้เห็นนะศูนย์มีใครทราบกฎอิทับปัจจยาตานะ ผู้เจ้าสวดนี้สี่บรรทัดเองเห็นไหมนี่ไม่ได้ยืดยาวอย่างที่เรานั่งสวดกันเลยเป็นชั่วโมงนี่เห็นะอิมัสสมิงสติทางโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมีอิมัสสุปาทาอีทางอุปัชติเพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้นอิมัสสมิงอสติอีทางนโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มีอิมัสสนิโรธาอีทางลุตชติเพราะการดับไปสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไปแค่นี้เองจบแล้วและสวดอะไรอีกสวดปฏิจจสุบาทวงรอบเกิดและวงรอดับ เพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายนะเพราะมีสลายนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนาตัณหาอุปทานพบชาชลามมนะสวดลำดับเหตุของการเกิดขึ้นแห่งความตายและสวดลำดับการดับไปของความตายเพราะความจางคลายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียวจึงมีความดับแห่งสังขารเพราะมีความดับแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ ไล่มาจนทั่งชาติชรามรณะดับความตายดับรับดับอย่างนี้เห็นไหมเป็นเหตุเป็นผลไม่ต้องมีอิทธิปาฏิหาริย์ใดๆคนมีอิทธิปาฏิหาริย์ตายเรียบหมด <c oughs> นะแก้ปัญหาความตายไม่ได้ผู้เจ้าจึงบอกน้อยคนนักที่จะเห็นว่าธรรมะของพระองค์คือปาฏิหาริย์อย่างแท้จริงโยมไปตื่นเต้นกับการดูจิตมี อิทธิปฏิหารเหาะเหินเดินอากาศได้ปลุกเสกเลขกยนันตายเรียบในพวกเนี้ยเทวดาพรหมมีปฏิหารก็ตายหมดนะทำไมเทวดานะ่ะเหาะมาฟังธรรมทำอะไรเหาะได้เก่งทำไมไม่ไปอยู่ของเขาเองทำไมต้องเหาะมาฟังธรรมพระเจ้าก็เพราะว่าเขาต้องตายเหมือนกันและเมื่อตายแล้วเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเท้าเธอนั้นก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกัมเนศเดชานหรือเปลืวิสัยนะชาตินี้เป็นเทวดาเหาะได้ชาติหน้าไปเป็นสุนัขขี้เลืน้นงานกล่อยไหมเนี่ย จึงไม่มีประโยชน์เรื่องอิทธิปฏิหารมันไม่มีประโยชน์โยมอย่าเสียเวลาเรื่องขวางหนทางธรรมนะความรู้พวกนี้ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายใครายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อน,นิพพานเวลาของชีวิตมีน้อยร้อยปีแป๊บเดียวและไม่รู้ด้วยว่าใครจะตายเมื่อไหร่ต้องมาเร่งศึกษาอาริยสัจสี่พุทธวจนะอย่างเร่งด่วนเปรียบเหมือนบุรุษมีไฟไหม้ลุกพลงเสื้อผ้าหรือผมบนศีรษะ นะผู้เจ้าให้ทําอะไรก่อนสาวกบอกว่าดับไฟที่ศีรษะก่อนผู้เจ้าบอกอย่าพึ่งรู้อริสสัต์ก่อนด่วนขนาดนั้นเห็นไหมเพราะไม่รู้เราจะตายเมื่อไหร่หรือเปรียบเหมือนบุรุษที่ถูกยิงด้วยลูกศรอ,อาบยาพิษ <c oughs> นะหมอจะผ่าตัดเอาลูกศรอ,อาบยาพิษออกบุรุษคนนี้บอกว่าหมออย่าพึ่งอย่าพึ่งเอาลูกศรอ,ออกหมอบอกไม่ได้นะอีกไม่กี่นาทีจะตายแล้วเดี๋ยวหมอ ไม้ที่ยิงเนี่ยลูกศรมันทําด้วยไม้อะไรนะไอ้คนยิงมันชื่ออะไรบ้านมันมีพี่น้องกี่คนมันอยู่ที่ไหนก็พอดีไอ้บ้านที่ตายก่อนนะใช่ไหมเพราะฉะนั้นเวลาของเราเนี่ยในชีวิตมันน้อยร้อยปีเนี่ยมันน้อยมากอยู่นะแป๊บเ,เดียวเดี๋ยวคนโน้นตายเดี๋ยวคนนี้ตายตายตาย,ตายไปเรื่อยๆผู้เจ้าจึงบอกอย่าไปมัวเสียเวลาฝึกธิ์ฝึกปฏิหารอะไรเนี่ยผู้เจ้าจึงบอกกับเกวตตาว่า,วา พระองค์รู้สึกอึดอัดขยักขยงเกลียดชังต่ออิทธิปาฏิหาริย์และอาเทศนาปาฏิหาริย์เป็นอย่างยิ่งมันดึงจิตโยมไปสนใจเรื่องที่ขวางทางธรรมหมดเลยใช่ไหมโยมไปตื่นเต้นและไปฝึกเกี่ยวกับเรื่องนั้นแทนที่โยมจะมารู้อริสัตสิ่งที่ศาสดาสอนโดยตรงกับไม่มาศึกษานะเหมือนกับหมู่ชนกลุ่มหนึง่งจะมาขอฟังธรรมะพเจ้านะอริสัตแม้แต่ไปเจอสาวกพู้เจ้าคนหนึ่ง อยู่ก่อนผู้เจ้าผู้เจ้าอยู่ข้างในก็ถามว่าผู้เจ้าอยู่ไหมขอฟังธรรมบอกอยู่ก็ดำดินเลยปุ๊บไปโผล่ที่ผู้เจ้าสาวกคนนี้ก็ไปรายงานผู้เจ้าบอกว่ามีคนมาขอฟังธรรมผู้เจ้าอะไปจัดอานสนะที่นั่นที่นี่ก็ดำดินมาโผล่ปุ๊บท่ามกลางมหาชนบอกว่าอะผู้เจ้าจะมาตรงนี้ให้มาคอยผู้เจ้าก็เดินก็แก๊กมาธรรมดานี่ไม่มีใครสนใจผู้เจ้าไปสนใจลูกศิษย์ผู้เจ้าหมดเลยอ้มันเก่งมันดำดินได้นะไปตื่นเต้น ผู้เจ้าดูแล้วม่มีไม่มีใครสนใจตถาคตเลยแสดงธรรมไปทําไมไม่มีใครฟังใช่ไหมผู้เจ้าก็เลยเรียกนาคตามมนีสสินะเธอแสดงฤทธิ์ให้ยิ่งขึ้นไปกว่านี้เลยเต็มที่นาตาก็เหาะไปบนอากาศพ่นควันหายตัวแปลงกายจิปาถะสารพัดหมดความสามารถแล้วเหาะลงมากราบแทบเท้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วก็เดินหลีเข้าป่าไป อย่ามาขวางตรงนี้ไปไกลๆซะใช่ไหมคนก็เปลี่ยนใจโอ้โหขนาดเก่งขนาดนี้นะยังมากราบพระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โหแสดงว่าพระเจ้าต้องเก่งกว่าแน่นอนเปลี่ยนใจหันมาสนใจทําความรู้สึกสนใจกับพระเจ้าพระเจ้ากําหนดจิตรู้แล้วเออมมาสนใจเราหมดแล้วแสดงธรรมปั้งเข้าไปมันถึงเป็นอย่างนี้ไงโยมเห็นไหมนั้นพวกปาฏิหาริย์นี่มันดึงจิตโยมไปหมดเลยนะแทนที่จะโยมจะมาศึกษาอริยสัจสี่ไม่เอาละ ฉันไม่เอาละเรื่องตายไม่ตายว่าทีหลังฉันขอเหาะได้ก่อนใช่ไหมอ่านี่แหละความพลาดแล้วยมก็ตายเปล่าตายฟรีนะไม่พ้นนรก